สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่แอดมินได้สังเกตสังกาละกันนะคะผู้ที่ติดตาม IG ของน้องลิซ่าซึ่งแอดมินขอใช้สถานะว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยเอ๋หรือว่าน้องลิซ่าอาจจะรู้ตัวแล้วหรือเปล่าคะ อันนี้ก็ไม่แน่นะแต่ค่ะแต่คนแรกเลยค่ะที่ได้เข้ามากดติดตาม IG ของน้องลิซ่าไปก่อนหน้านี้ไม่นานนักก็คือ Global Creative Director ของแบรนด์ Swarovski ค่ะผู้ผลิตคริสตัลนะคะแบรนด์เครื่องประดับชั้นนำของโลกเชี่ยวชาญด้านการเจียระไนคริสตัลนะแล้วก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1895 หรือว่าประมาณ 127 ปีมาแล้วค่ะทุกคนโดยคุณจิโอวานน่า แบทเกลีย แองเกิลเบิร์ตนะคะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะได้นั่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ระดับโลกของ Swarovski ค่ะแถมที่สำคัญนะคะคุณเจวันน่ายังเคยเป็นนางแบบตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแต่ว่าเธอเนี่ยตัดสินใจทิ้งแคทวอล์กนะเพราะอยากทำงานด้านการออกแบบมากกว่าสรุปง่ายๆเลยก็คือเธอเป็นที่รู้จักในวงการแฟชั่นเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะแล้วก็แอดมินขอบอกไว้เลยนะคะว่าคุณลุงบาบินบุงกรีห้ามปล่อยน้องลิซ่าจากการเป็น ambassador เป็นอันขาดเลยนะเพราะว่าคุณแม่จิโอวาน่านะคะอาจจะมารอเสียบอยู่แล้วก็ได้ เอาจริงๆเป็นใครก็ต้องการน้องลิซ่าไปเป็น ambassador อยู่แล้วล่ะค่ะทุกคนโดยเฉพาะวงการแฟชั่นณตอนนี้นะคือทุกคนจะทราบดีเลยค่ะว่านี่คือ Queen of Sold Out แล้วก็ทำยอดขายทั้งแบบ Celine แล้วก็บุงกรีที่ผ่านมาเนี่ยได้เกินเป้าไปขนาดไหนอีกคนนึงค่ะจากแบรนด์คู่แข่งของอาณาจักร LVMH นั่นก็คือแบรนด์ Gucci แล้วก็ Valentino ค่ะคนที่เข้ามาติดตาม IG ของน้องลิซ่าของเราเอาไว้สักพักแล้วนะคะนั่นก็คือคุณยีอิกเทอร์ฮันนะคะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะกับตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์แบรนด์แล้วก็การตลาดผลิตภัณฑ์ของ Gucci แล้วก็หัวหน้าโครงการแบรนด์ของ Valentino ซึ่งแม้ว่าจะตามติด IG ของน้องลิซ่าของเรามาสักพักแล้วแหละแต่ก็ยังหาจังหวะเสียบเข้ามาไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าลูกสาวเราเป็น GBA ให้กับแบรนด์ Celine อยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของน้องลิซ่าแล้วก็ตระกูลอาโนเองเนี่ยก็จะค่อนข้างแน่นแฟ้นมากขึ้นอีกด้วยนะเพราะว่าช่วงหลังน้องลิซ่าของเราโพสต์ภาพลง IG ไปกี่โพสต์เนี่ยสังเกตได้เลยนะคะว่าบรรดาลูกชายของคุณลุงเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ต่างพากันมากดไลค์ทาง IG ของน้องลิซ่าอยู่เรื่อยๆเลยด้วยนะคะแม่ขอบอกเลยว่าแบรนด์ใหม่ก็รอเสียบแบรนด์ที่ถืออยู่ก็ดูไม่มีทีท่าว่าจะปล่อยมือไปเลยนะคะเนี่ยแบบนี้ขอบอกเลยนะคะว่าน้องสาวของเรารับทรัพย์แบบยาวๆค่ะเพราะว่าถือแบรนด์อะไรก็พายอดขายแบรนด์พุ่งแรงแซงตลาดโลกขนาดนี้คิดว่าลุงเบอร์นาร์ดอาโนเขาจะปล่อยมือน้องไปง่ายๆหรอคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอเอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ